สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด งานเข้าลุงพล ทนายเดชาเผยข่าวลับ ผู้การแต้มจ่อร้องสรรพากรสอบรายได้ หลัง เอฟ ซี ปากแจ๋ว ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาไลฟ์สดถึงประเด็นที่ลุงพลและ เอฟ ซี ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจและอัยการ ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ ระบุตอนหนึ่งว่า ตอนนี้สถานการณ์ลุงพลค่อนข้างลำบาก ถ้ามีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลหรือปล่อยให้ยูทูบเบอร์ด่าชาวบ้าน ได้ข่าวในทางลับอาจจะมีการไปยื่นถอนประกันที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ถ้าไปด่าทอพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้ม และอาจารย์ประเมศอินทรชุมนุม อาจจะโดนถอนประกันได้ อีกเรื่องคือการวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาล ให้ลุงพลระวังปิดวาจา ปิดช่อง YouTube ไว้ ระวังจะโดนถอนประกัน การที่ศาลตัดสินว่ามีความผิด แต่กลับบอกว่าตัวเองไม่มีความผิด เครือข่ายลุงพลยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลอยู่ ได้ข่าวมาว่าเขากำลังรวบรวมหลักฐานกันอยู่ ผมได้ข่าวในทางลับมาจากผู้การแต้มและจากรายการโหนกระแส ได้ข่าวจะมีการไปร้องสรรพากร ตรวจสอบรายได้ของลุงพลกับป้าแตนมีรายได้เดือนละหลายแสนบาท มีการเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ รายได้ต่างๆที่เกิดจากการรับบริจาคนางรำพญานาค เครือข่าย YouTube ต่างๆ เขาน่ะทำมาหากินอะไรกัน ทั้งนี้ทนายเดชากล่าวอีกว่า ยังเหลืออีกสองช่องที่ยังไม่ปิด และยังมีการวิจารณ์คำตัดสินของศาลอยู่ แต่ก็มีความเสี่ยงต่อลุงพล ซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่ง ทุกคดีถ้าศาลตัดสินว่าท่านมีความผิด ก็ต้องเคารพคำตัดสินของศาล เพราะอาจจะถูกถอนประกันได้ ความคืบหน้า หนุ่มกรรชัยขอพูดตรงๆ สาเหตุที่ไม่เชิญลุงพลมาออกโหนกระแส จากกรณีข่าวดัง มหากาพย์คดีน้องชมพู่ เด็กสาววัยสามขวบที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนจะพบนอนเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ เขตอุทยานแห่งชาติภูผายน ห่างจากบ้านราวสองกิโลเมตร นอกจากนี้บริเวณที่เกิดเหตุ พบกางเกงผู้เสียชีวิต ถูกถอดไว้ข้างกองหิน พร้อมด้วยมีรองเท้าหล่นอยู่ระหว่างทางเดิน ทำให้กลายเป็นคดีดัง ทันทีและมีการสืบสวนไขคดียาวนานร่วม สามปีแปดเดือน จนล่าสุดสามารถตามจับคนร้ายในคดีนี้ได้แล้ว และหนึ่งในรายการที่ติดตามคดีนี้อย่างต่อเนื่องก็คือโหนกระแสซึ่งมีการเชิญแขกรับเชิญที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดีดังกล่าวนั้นมาออกรายการมากมายแต่ก็มีข้อสงสัยว่าทำไมไม่เชิญฝั่งลุงพลมาออกรายการงานนี้หนุ่มกรรชัยได้ตอบชัดๆว่า ตนนั้นเป็นพยานในคดีนี้ด้วยกลัวจะไม่เหมาะสมหากเชิญมาร่วมรายการความคืบหน้าล่าสุดสถานยกกวนผู้การแต้มยื่นสรรพากรสอบภาษีลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์เสียภาษีถูกต้องหรือไม่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยได้เดินทางไปที่กรมสรรพากรเพื่อยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมสรรพากรให้ตรวจสอบการเสียภาษีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนและกลุ่มยูทูบเบอร์ โดยพลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าวันนี้ตนมายื่นเรื่องให้กรมสรรพากรทำการตรวจสอบลุงพลป้าแตนและกลุ่มยูทูบเบอร์ว่าการเผยแพร่เนื้อหาต่างๆได้รับผลประโยชน์อย่างไรหรือไม่และผลประโยชน์นั้นที่ได้รับได้มีการแจ้งและเสียภาษีให้กับรัฐอย่างถูกต้องหรือไม่โดยตนต้องการทำให้เป็นตัวอย่างกับยูทูบเบอร์หรือคนที่เอาความเดือดร้อนของสังคมมาใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมและศีลธรรม พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวอีกว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ทำคนเลวเป็นคนดีทำคนดีให้เป็นคนเลว ทำของปลอมให้เป็นของจริงดังนั้นสิ่งที่ได้ประโยชน์ไปจากการกระทำนี้ต้องให้รัฐตรวจสอบได้ด้วยและพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็เตรียมที่จะไปแจ้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.ให้ติดตามการตรวจสอบด้วยยืนยันว่าจะไม่ปล่อยคนกระทำผิดให้มาหารายได้ ต้องทำให้เฉียบขาดส่วนการตรวจสอบ จะให้ย้อนหลังไปกี่ปีนั้นเป็นอำนาจตามกฎหมายของกรมสรรพากร โดยที่ลุงพลเคยบอกว่าหลังเกิดคดีมีเงินมากกว่าสิบล้านก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่าร่ำรวยมาอย่างไรเพราะก่อนเกิดเหตุก็เห็นสภาพกันอยู่ว่าแม้แต่ฝาบ้านยังไม่มีถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะมีโทษหรือไม่ การมาแจ้งให้กรมสรรพากรตรวจสอบในครั้งนี้ไม่ใช่การแก้แค้นส่วนตัวโดยที่ตนนั้นไปออกรายการทุกรายการก็ไปเพื่อให้ความรู้กับประชาชนตนไม่ได้รับเงินและตนก็วิเคราะห์ หลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วด้วยส่วนที่ลุงพลอัดคลิปออกมาล่าสุดนั้นตนก็ไม่สนใจที่จะดูแต่ก็มีคนมาบอกตนก็บอกได้แค่ว่าสำเนียงสอบภาษากริยาสอสกุลสิ่งที่พูดมาเป็นการว่าตัวเองหรือไม่ ผู้การแต้มกล่าว ส่วนความคืบหน้ากรณีตนนั้นไปแจ้งความกับยูทูบเบอร์ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ที่สน.ดอนเมืองตอนนี้ตนกำลังเตรียมที่จะแจ้งเพิ่มอีกประมาณสองคนและไม่ว่าใครที่เกี่ยวข้องเอาคลิปไปโพสต์ไลฟ์ต่อก็จะโดนทั้งหมด ต่างกรรมต่างวาระและขอยืนยันว่าไม่ต้องมาหาไม่ต้องโทรมาตนไม่รับโทรศัพท์ไม่มีให้อภัย ความคืบหน้าเหยื่อคดีลุงพลแทบอยากลาโลกแฉ วันถูกเค้นคนชี้เป้ามั่วทำชีวิตพังหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่เครียดชีวิตตกอับกรณีวันที่น้องชมพู่หายตัวไปได้มีนายวัชระอุ่นพิมพ์อายุสามสิบห้าปีวงเล็บผู้ต้องสงสัยเป็นคนต่างพื้นที่ที่ได้เดินผ่านถนนบ้านกกอกกระทั่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยและถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำนั้น วันนี้ทีมข่าวเดินทางมายังบ้านของนายวัชระคนที่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่เมื่อมาถึงที่บ้านหลังดังกล่าวนั้นแม่ของนายวัชระได้พาทีมข่าวไปพบกับลูกชายเพราะว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นปิดประตูปิดหน้าต่างเงียบสงัด แต่ตัวของนายวัชระเก็บตัวอยู่ในบ้านจนแม่ของนายวัชระต้องไปเรียกลูกชายที่หน้าบ้าน เพื่อให้ออกมาพูดคุยกับทีมข่าวจากนั้นนายวัชระได้เปิดหน้าต่างออกมาคุยกับทีมข่าวช่องแปดพร้อมให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองยอมรับว่าตอนเกิดคดีน้องชมพู่ช่วงแรกๆนั้น ตอนนั้นตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยตัวเองรู้สึกเครียดหนักมากเนื่องจากถูกตำรวจสอบนานถึงสามวัน จนสุดท้ายตำรวจก็ได้ปล่อยตัวออกมาเนื่องจากตัวเองนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ส่วนวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้นตัวเองแค่เดินทางไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านใกล้เคียงกับบ้านกกอกเท่านั้นยอมรับว่าชีวิตนี้ลำบากมากเพราะตั้งแต่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตัวเองไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับทั้งที่ตัวเองก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ไปหมดแล้วว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ด้านของนางโสภาอุ่นพิมพ์อายุห้าสิบห้าปีแม่ของนายวัชระให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่เกิดคดีน้องชมพู่ช่วงแรกๆลูกชายตัวเองก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนื่องจากวันที่น้องชมพู่หายตัวไปลูกชายเดินทางไปหาเพื่อนที่บ้านมะนาว หมู่บ้านใกล้เคียงกับบ้านกกอกจนตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลังจากนั้นลูกชายก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจโดยไปให้ปากคำกับตำรวจทุกวันจนตำรวจได้ปล่อยตัวลูกชายออกมาซึ่งหลังจากนั้นลูกชายก็เครียดหนักมาก จนกลายเป็นโรคซึมเศร้า ไม่ยอมออกจากบ้านขังตัวเองอยู่แต่ในบ้าน ถึงแม้ตอนนี้ลุงพลถูกศาลตัดสินไปแล้ว ตัวเองก็รู้สึกเฉยๆกับคดีน้องชมพู่ เพราะ ถึงลุงพลจะถูกศาลตัดสินไปแล้ว แต่อาการของลูกชายก็ไม่ดีขึ้น ซ้ำลูกชายยังมาโดนภรรยาทิ้ง และลูกชายก็มี การพูดแปลกๆว่าแม่ทำประกันไว้เยอะๆนะ ซึ่งตัวเองกลัวว่าลูกชายจะคิดสั้น จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเยียวยาสภาพจิตใจ เพราะลูกชายนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว ก่อนหน้าจะเกิดคดีน้องชมพู่ ลูกชายทำงานรับเหมาก่อสร้าง และรับจัดงานแต่ง แต่ตอนนี้น่ะลูกชายไม่ได้ทำงาน เพราะผลกระทบจากคดีดังกล่าว